สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกท่านนะครับขณะนี้เราอยู่กับเกม BROWN STORIES นะครับเกมใหม่จาก LINE นั่นเองนะฮะเมื่อคืนเราเจ็บกับ Gacha Line Ranger นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับจะเปิด Gacha เกม BROWN STORIES นะครับกับตัวใหม่ที่เข้ามานะครับในแบบ มาลุ้นกันนะครับมาดูกันเลยพูดมากนะครับพูดมากเจ็บคอนะเมื่อคืนนี้ก็เจ็บปวดไปกับ Line Ranger ไปนิดนึงนะครับ มาดูว่าจะได้ตัวใหม่บ้างไหมนะครับ <coughs> จะได้ฮีโร่เอ้ยลุ้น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  มีสีม่วง2ตัว
あら、呼んだね。
โอ้ยอย่าแลเลยครับ3ดาวโอ้โหไม่มีนะฮะนี่ผมมาเจ็บต่อที่ Brawl Story Line ไม่เป็นไรนะครับเหลือตั๋วอีก5ใบนะครับจะต่อแบบยาวๆครับโอ้เสียงนกเสียงกาเต็มไปหมดเลย ผมเป็นอะไรกับระบบ Gacha ของเกมไลน์ปะเนี่ย ถ้าการ์ดแบบนี้ไม่ใช่5ดาวแน่นอนนะครับ ผลลัพธ์ Gacha
あら、呼んだ。
เยี่ยมหมูตามมาหลอนนะฮะ ถ้าเป็นตัวที่เกมไลน์นี่ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบยังใช้งานไม่ได้นะฮะ ชิชิปะ ซิซิไม่ใช่ชิชิ โอเค ดูต่อครับ คือต้องได้การ์ดสีม่วงนะสำหรับเกมนี้เราถึงจะลุ้น
与えられた仕事を時間内にきちんとこなす。
แรอยู่นะ <coughs> ระดับแร3ดาว <coughs> บอกแล้วเจอค่าคออุ้ย <laughs> โอ้โหแบบ คือดูแล้วหนักครับหนักหนักหนักค่อนข้างหนัก โอ้โห คือนี้จะไม่ให้เลยใช่ไหม ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ดีนะที่ผมยังไม่เสียเติมไปตังค์นะครับเสียตังค์ไปเติมไม่ใช่เสียเติมไปตังค์พูดผิดนะครับ สรุปนี่ยังไม่มีตัวใหม่โผล่มาหรือว่าตัว5ดาวอะไรที่แบบว่า เท่ๆเลยนะครับ ยาวครับดูแล้วฮะ ถ้าฝืนเล่นเกมไลน์ต่อไปนี่มีอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาโรคไตเข้ามาแทรกซ้อนนะฮะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ต้องลานไปแล้วนะฮะ เปิดยังไงก็ไม่ได้ตัวใหม่ครับฝากกดติดตามด้วยเลยกันนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ